อ่าสวัสดีครับ ออกมาอาบแดดบ่ลูก โอ้ ไม่ได้พบเจอแดดมา เกือบอาทิตย์เนาะ เฮ้ อาบแดดแพ็คคู่เหรอ เหนียวนี่ กลัวแต่พ่อจะไม่เล่นด้วยเนาะ หืม เอา หายใจแห้งแท้ เออ อาบแดดรับพลังงานแสงอาทิตย์ ทำให้ชีวิตชีวามันสดใส ก่อนหน้านี้ฝนตกอยู่ร่ำไป โอ้พระอาทิตย์นั้นสดใสจริงๆหนา นี่มาเป็นกรอนเลย เจ้าบทเจ้ากรอนเลยเป็นไง อ่า สาวๆไปไหนลูก หืม สาวๆไปไหน วันนี้ได้รับแดดรับแสง เพราะว่าเนื่องจากฝนตกมาประมาณ เกือบอาทิตย์เนาะลูกเนาะ เออ เพิ่งจะมีแสงแดดให้เรารับรับ <coughs> รับวิตามงวิตามินใช่ไหม <sighs> ขออาบแดดสักสี่ห้านาที แต่ว่าตอนนี้แอดมินร้อนมากเลยนะ ฮะ สวยอยู่ไหนลูก โอ้เหนียวนี่หลับเลย <laughs> นั่นน่ะหลับตาปิ๊บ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  ครับ หลังจากนี้ก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะ โอเคเปล่า ฮะอะไรอะไร ไปไหมเนี่ย พ่อไปแล้วนะ ไปเปล่า สนใจป่ะน่ะ อ้วน เอ้ยพี่อ้วนมาแล้ว เอามาเยี่ยวมาเยี่ยวมาเยี่ยวเอามาเยี่ยวมาเยี่ยวมาเยี่ยว มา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  พี่อ้วนมาแล้วเอออาบแดดไหมลูก เงี้ยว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 เอออาบแดดกับน้องเปล่า หืมอาจารย์ อ่ะพี่สวยไปไหนลูกหืม พี่สวยไปไหน อืม อาบแดดไหมหนูจะเป็นหมูแดดเดียวไหม นี่อาบแดดกับน้องไหมนี่ จกพุงจกพุงจกพุง ไปวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นออกกำลังกาย โอ้รับวิตามินจนหลับเลยบอ เหนียวครับ เหนียวครับไปวิ่งเล่นไหมลูก ตาอี ไปเดินเดินชมนกชมไม้เมื่อกี้ก็ให้เราเกาพุงเราหยุดเกาถึงถึงจะเดินนะคะเมื่อกี้ เกาพุงให้ก็หยุดให้เกา <laughs> เจ้าดูลาย อ๋อ อยากออกไปข้างนอกแล้วน่ะ ข้างนอกมีใครใช่ปะ ข้างนอกมีเขาตั้งวงกันเหรอ หนูจะไปดื่มร่วมเขาไม่ได้หรอกลูก มันเป็นของมึนเมา ไม่ดี อืม ล็อกไว้ก่อน เฉียว หรือว่า
ยายวันไปไหนนะทำไมวันนี้ยายวันไม่มาหาพวกเราอีกเนี่ย ทำไมวันนี้ยายวันไม่คิดถึงพวกเราหรอนะ
ยายก็ไปทำงานทำการมั่งสิเนาะ ตัดภาพไป ตุ้งเงียว <laughs> ยังอยู่ที่เดิม โอ้บักหลาไม่ได้รับวิตามินโดน คุณชายเหนียวน้อยนี้คงคงจะคิดถึงแสงแดดอยู่นานมากโข เพราะว่าน้องนั้นได้หลับอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย เป็นเวลาค่อนข้างนานสองสามนาที <laughs> ถ้างั้นคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้เนอะลูกเนาะ ขออนุญาตอาบแดดก่อนนะคะพี่บี้ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ครับ